หลายคนก็ถามถึงพวกสีอื่นๆนะนอกจากสีดำนะครับเพราะว่าเราเอาเข้ามามีแต่สีดำเต็มไปหมดเลยพี่เป็นบ้าอะไรกับสีดำหรือเปล่าบอกตามตรงว่ามันยอดนิยมนะครับคนเขาสนใจกับพวกสีดำซะมากกว่าแล้วมันคล้ายๆของจริงนะแต่มันก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่มองว่าสีดำมันมันไม่สวยสำหรับเขามันดูทะมึนเกินไปแล้วก็เลยมาแนะนำตัวสีทรายนั่นเองนะครับสีทรายของจริงนะครับในคลิปยังไงนะครับเอ่อกระตาที่ผมเห็นก็แบบนั้นเลยเพราะว่าผมทำการตั้งกล้องให้สีตรงที่สุดเท่าที่จะทำให้ได้แล้วนะครับในคลิปนี้นะจะไม่ใส่ฟิลเตอร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมโอเคไหมเปิดไฟสว่างมากเพื่อให้คุณเห็นสีที่ดีที่สุดนะครับว่าสีมันเป็นแบบไหนนะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับก็ประมาณนี้แหละผมไม่รู้จะพูดยังไงว่ามันอ่อนอ่อนหรือว่ายังไงนะครับสีทรายนะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษคือสี sand นะครับตัวนี้คือเบอร์ สี่สิบเอ็ด เอส นะครับผมผมขออนุญาตรีวิวสองรหัสไปเลยแล้วกันเนาะ สี่สิบเอ็ด เอส แล้วก็ สี่สิบเอ็ด เอส เอ แอล นะครับสองตัวนี้ต่างกันยังไงนะครับจริงๆแล้วมันคือโมเดล MK8 หรือว่า Mark แปด นั่นเองนะครับหลายๆคนเรียก Mark แปด เนาะ MK8 นะครับตัวนี้มีสองโมเดลของร้านเราเนาะมีสองโมเดลนะครับคือตัว S เนี่ยก็คือย่อมาจากสีทราย สี่สิบเอ็ด สีทรายนะครับส่วน สี่สิบเอ็ด เอส สีเอ่อ เอ แอล ก็คือตัวเป็นตัวสีทรายเหมือนกันแต่เฟืองเป็นโลหะนะครับเข้าใจกันเนาะนี่คือมันมันมีตัวเบอร์ สี่สิบเอ็ด เฉยๆที่เป็นสีดำด้วยนะครับแล้วก็ตัว สี่สิบเอ็ด เอ แอล ที่เป็นเฟืองโลหะสีดำนะครับเพราะงั้นมันก็เลยมีสี่โมเดลเลยนะครับก็คือแยกออกเป็นสีดำกับสีทรายสีดำสองโมเดลสีทรายสองโมเดลนะครับก็คือเฟืองพลาสติกกับเฟืองโลหะนั่นเองเนาะงงไหม <laughs> ไม่งงนะเข้าใจกันนะเข้าใจกันเนาะโอเคอ่ะเพราะฉะนั้นคลิปนี้นะครับจะรีวิวไปเลยนะครับทั้งสองรหัสเพราะว่าอะไรหน้าตามันเหมือนกันทุกประการการใช้งานมันเหมือนกันทุกประการความแรงมันเท่ากันทุกประการคำถามคือมันต่างกันตรงไหนพี่ใช่ไหมมันต้องถามแน่นอนแล้วเออแล้วมันต่างกันตรงไหนระหว่างเฟืองพลาสติกกับเฟืองโลหะนะครับก็พลาสติกนะครับพลาสติกกับโลหะมันต่างกันอยู่แล้วนะครับมันไม่มันไม่เหมือนกันนะครับในเรื่องของการใช้งานมันเหมือนกันแต่ในเรื่องของความภายในหรือวัสดุที่มันต่างกันเนี่ยมันย่อมส่งผลที่ต่างกันอยู่แล้วก็คือเรื่องของความแข็งแรงนะครับพลาสติกเนี่ยในระยะยาวๆนานๆไปสักสามปีเนี่ยพลาสติกย่อมเสื่อมนะครับมันก็จะมีความกรอบแก๊บบ้างอะไรบ้างเป็นเรื่องปกติอาจจะเฟืองรูดได้ในอนาคตถ้าคุณอาจจะใช้แบบโหดๆเนาะอาจจะเป็นเป็นมานั้นได้นะครับแต่ถ้าเป็นเฟืองโลหะล่ะตัวนี้จะเป็นเฟืองโลหะที่ไม่ไม่ขึ้นสนิมด้วยนะเป็นโลหะแบบพวกอลูอ่ะเออมันก็จะไม่ขึ้นสนิมใช่ไหมมันก็ใช้ได้ยาวๆได้เลยนะครับเออซึ่งก็แลกกันมาเออแบบนิดหน่อยนะครับกับกับราคาที่ต่างกันประมาณหนึ่งเนาะโอเคไหมเข้าใจเนาะโอเคนะเรื่องของการใช้งานบ้างดีกว่านะครับตัวนี้ภายในกล่องทั้งสองตัวนะครับทั้ง เอ แอล และตัวธรรมดานะก็คือจะได้ตามที่เห็นในนี่เลยนี่ครับนะครับมีเพิ่มมานิดหน่อยนะครับคือแว่นตานะครับเอาไว้ป้องกันนะครับแว่นตาไม่ได้ทุกตัวหมายถึงว่าทุกตัวเนี่ยไม่ได้แต่ว่าตัวนี้ได้นะก็คือจะเป็นเป็นใส่แว่นเพื่อป้องกันเวลาเล่นด้วยกันเนี่ยยิงโดนมันจะได้โดนแว่นนะครับกระสุนเป็นกระสุนเจลนะครับไม่อันตรายย้ำไม่อันตรายนะครับผมโดนมาเองแล้วนะเล่นด้วยกันเองมาแล้วนะครับแบบไม่ใส่แว่นด้วยนะครับเจ็บไหมเจ็บแต่ว่าไม่อันตรายไม่ถึงขั้นแบบตาปิดอืมไม่ไม่แต่บอกตามตรงว่าแนะนำให้ใส่แว่นไม่อย่าอย่าโดนดีกว่า มันหลอนไปพักนึงเลยนะ เวลาโดนไปแล้วมันหลอนไปเลยแบบจะโดนปะวะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันจะหลอนๆหน่อย แต่ถ้าเราใส่แว่นอ่ะ มันจะไม่กลัวเลยเว้ย เออนะครับ เพราะฉะนั้นนิดนึงอันนี้เสริมๆมาหน่อยใส่แว่นนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวมาตรฐานของร้านผมแนะนำเลยว่าใครที่เขาเรียกว่าไม่รู้จะเริ่มตัวไหน ตัวนี้เลยดีนะครับ เป็นตัวที่โคตรดีดีแบบเฮ้ยมันครบมากมันเกินราคาไปเลยนะครับผมสำหรับผมนะ ก็คือมันจะมีความแรงอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ ถึง สองร้อยห้าสิบ เอฟ พี เอส ตั้งแต่แกะกล่องเลยนะครับ ก็คือจะมีความแรงประมาณนึงเลย และเสียงดีด้วย เสียงมันจะแบบ เสียงมันนุ่มอ่ะ ตัวอื่นมันจะแบบปัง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 ดังแบบดังแบบตะโกนอะไรเงี้ย เออ ตัวนี้จะมีความนุ่มๆ มีความแบบพูดดีเบาๆ บอกไม่ถูกเหมือนกัน ต้องฟังด้วยตัวเองเนาะ อ่ะ แบตเตอรี่เป็น เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับ ไม่ใช่แบต สิบเอ็ด นะครับ ถ้าอยากได้แบต สิบเอ็ด add-on เพิ่มนะ เออ ก็ก็เพิ่มเข้าไปนะครับ magazine เป็นแม็กไฟฟ้า ดึงโหลดลูกได้นะครับ ก็ดึงแค่ สอง วิ หนึ่งถึงสอง วิพอ ก็คือตามนี้นะ ลองฟังเสียงดู หนึ่ง สอง พอ แค่นี้ เอาใหม่ หนึ่ง สอง พอ ตามนี้นะ หลายคนดึง นานนานนะครับปาไป ห้าหก วินะครับ ถ้าดึงนานขนาดนั้นนะ ลูกกระสุนที่โหลดขึ้นไปนะมันไปชนตรงนี้ พอมันไปชนตรงนี้ปุ๊บลูกแตก พอยิงออกมาลูกแตกพี่เป็นไรไม่รู้ปืนมันแตกยิงไม่ออก อือหืองานยาวนะ ต่อมานะครับตัวนี้มีรางให้ด้วยนะครับ ตั้งแต่แกะกล่องเลยไม่ต้องไปติดเพิ่มนะครับ ก็เป็นรางสีดำนะ รางตรงนี้ใส่ได้แบบมาตรฐานราง ยี่สิบ มิลนะครับ ใส่เลเซอร์ไฟฉายของจริงได้เลยนะครับผม รวมถึงรางตรงนี้นะครับ ถ้าคุณมีของ บี บี หรือของจริงนะครับ ที่เป็นรางที่เป็นอุปกรณ์เสริมนะ เอาใส่ scope holo ของจริงได้เลยนะครับ เป็นมาตรฐานใส่ได้ใส่ได้ไม่ใช่มีปัญหานะครับอ่าถ้ามันแข็งหรือว่ามันเล็กหรืออะไรไปลองลองปรับได้ส่วนใหญ่ไอ้พวกที่เขาใส่อะจะจะจะนิดนึงนะครับผมแต่ตัวนี้ไม่มีให้นะไม่มี scope ไม่มี holo อะไรไม่มีให้เลย มีให้แค่นี้เลยนะครับ สิ่งที่ให้ก็คือศูนย์หน้ากับศูนย์หลังนะครับ เป็นพลาสติกนะครับพลาสติกไนลอนนี่เป็นนี่ศูนย์หน้าศูนย์หลังนะครับ มีให้ทั้งสองตัวทั้งทั้งสองสองแบบเลยนะครับปลายกระบอกจะเป็นสีดำตัวนี้นะครับ เป็นเกลียว สิบสี่มิลลิเมตรนะครับ ก็สามารถใส่ของแต่งนะครับของ บี บี ได้ด้วยนะครับ สิบสี่มิลลิเมตรเกลียวซ้ายนะ ก็ถอดออกใส่ได้นะครับ ก็มีหลายแบบนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเท่ตรงไหนรู้ไหมเท่ตรงที่ว่าเราสามารถนะครับดึงออกได้ด้วยนะครับ ดึงดึงอันนี้ออก ดูนะ ดึงออกให้ดูจึ๊บดึงออกมาเลยนี่นะครับ <laughs> ท่อโผล่แบบนี้เลยนะครับ เราสามารถเปลี่ยนหัวน้องได้ด้วย ซึ่งหัวน้องก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็เอาไว้ใส่ตรงนี้ปุ๊บ น้องก็จะเปลี่ยนหน้าตาเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ สวมตรงๆนะ ก็ถอดใส่สวมตรง ถามว่าเอาไว้สลับกับอะไรนะครับ บางทีเราอยากใส่ hop up นะครับ เอาไว้ตัวบังคับทิศทางลมให้กระสุนมันตรงขึ้น มันไกลขึ้นเงี้ย เราใส่ hop เข้าไปปุ๊บนะฮะ ใส่ตรงท่อนี้นะ แล้วก็อันนี้ใส่ทับอีกทีหนึ่งปุ๊บ มันก็จะปิดได้ดูดีนะ แต่ถ้าเราใส่อันนี้นะครับ ใส่อันนี้เข้าไปนะครับ อย่างที่ผมบอกไปเนาะ ก็คือใส่อันนี้ปุ๊บ ตัวท่อจะใส่ไม่ได้และตัว hop up จะเสียบไม่ได้นะครับ ก็จะทำให้ เอ่อเป็นข้อจำกัดนะครับก็คือถ้าเราอยากเอาเปลี่ยนหัวใหม่เนี่ยอยากใส่เป็นแบบแบบอื่นนะก็คือจะใส่ hop up ไม่ได้โอเคไหมแต่ถ้าเราใส่ hop up ก็ต้องใส่อันนี้แทนนะครับก็นิดนึงนะในการใช้งานจริงนะครับก็คือเราปลดแม็กตรงนี้นะกดปุ๊บแม็กก็ไหลลงมาแบบนี้นะครับแม็กตัวนี้เป็นแม็กไฟฟ้าอย่างที่บอกไปเนาะเติมลูกตรงนี้นะครับเปิดฝานะหลายคนนะครับได้ไปก็ไปเติมลูกผิดรูนะไปเติมรูนี้นะครับซึ่งทำให้ยิงไม่ออกนะครับเพราะว่ามันเติมผิดรูแค่นั้นแหละนะครับเติมทุกครั้งเอาให้เต็มนะครับไม่ต้องล้นเอาแบบพอประมาณเรากะเอาเป็นมนุษย์เราน่าจะกะได้อยู่ว่าประมาณไหนนะถ้าเติมล้นเป็นไงปิดไปปุ๊บลูกแตกลูกบี้กันอีกอ่าพังอีก <laughs> เข้าใจใช่ไหมเอาพอประมาณนะใส่เข้าไปปุ๊บเข้าไปในแม็กแบบนี้ปุ๊บปิดนะดึงโหลดลูกอย่างที่บอกไปหนึ่ง สองปล่อยหนึ่ง สองปล่อยอย่างนี้แล้วก็ทำการปรับโหมดเป็นโหมด automatic ยิงเลย เดี๋ยวลูกออกเองนะครับลูกจะไม่ออกในช่วงแรกแป๊บเดียวไม่ถึงสองวิเดี๋ยวออก เดี๋ยวออกเองเข้าใจไหมแล้วเราพอมันออกแล้วเราค่อยปรับเป็นโหมด semi นะครับปรับเป็นโหมด semi ปักแล้วก็ยิงทีละลูก ลูกก็จะออกปกตินะครับทีนี้คนส่วนใหญ่ก็เลยอยากรู้ว่าอ้าวแล้วพี่ผมสามารถใส่แม็กเข้าไปปุ๊บยิง semi เลยได้ไหม มันจะออกไหมไม่ออกเพราะว่าลูกมันยังไม่ถึงจุดของมันมันต้องโหลดขึ้นมาก่อนอ่ะแล้วผมดึงขึ้นอ่ะแล้วผมโหลดลูกอ่ะ แล้วผมยิง semi ได้ไหมก็อย่างที่บอกมันทำได้นะครับแต่ว่าการที่เราดึงอ่ะบางทีอาจจะยังไม่ถึงหรืออาจจะถึงแล้วหรืออาจจะเกินทำให้ลูกแตกนะผมเลยแนะนำว่าวิธีการของผมเลยอยากให้ดึงโหลดลูกน้อยๆไม่ต้องดึงนานดึงแค่สองวิหนึ่ง สองปล่อยแล้วก็ปรับเป็น automatic นะครับยิงให้ลูกมันถึงเรียบร้อยก่อน จนกว่าลูกมันจะออกพอออกปุ๊บหยุดเลยแล้วก็ปรับเป็น semi หลังจากนั้นคุณก็ใช้ semi ยาวๆได้แล้ว โอเคไหมชัดนะต่อมาเรื่องของตัวพานท้ายนะครับพานท้ายเนี่ยเป็นมาตรฐานนะครับคุณสามารถเปลี่ยนพานท้ายได้นะครับแล้วก็มีหลายแบบด้วยนะแต่ส่วนใหญ่เป็นสีดำสีทรายมีไหมมีแต่น้อยนะครับก็แล้วแต่นะแต่ส่วนใหญ่เป็นสีดำนะครับก็เอามาเปลี่ยนได้นะครับก็กดตัวนี้นะเลื่อนได้นะครับมีตัวล็อกของมันอยู่นี่เจ้าสั้นเจ้ายาวเจ้าแล้วแต่เลยนะครับแบตเตอรี่นะครับเป็นแบตเตอรี่ เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับใส่ตรงนี้ถอดตรงนี้นะครับโอเคไหมชัดเจนเนาะนะครับเสียบใส่ตรงนี้นะเวลาชาร์จก็จะมีสายชาร์จแยกต่างหากนะครับก็ไปเสียบชาร์จกันนะครับผมว่าอันนี้ผมไม่ต้องสอนเนาะผมว่ามันมันไม่ยากขนาดนั้นนะครับถ้ามีปัญหาจริงๆก็ค่อยว่ากันเนาะเออโอเคไหมสุดท้ายและท้ายสุดนะครับก่อนจะพาไปโชว์ยิงนะตรงนี้จะมี blowback ด้วย เห็นไหมมันจะมี มีการขยับนะครับแต่ว่าเป็นโบไม่ลึกนะเป็นโบขยับนิดหน่อย เวลาเราดึงก็จะนะ นิดเดียวนะครับปิดได้ไหมปิดได้นี่ปิดแล้วเปิดยังไงดึงตรงนี้ครับ นี่เปิด โอเคไหมอ่ะปิดเปิดโอเคเนาะชัดเจนนะอ่ะเดี๋ยวพาไปยิงหน่อยดีกว่าว่าตัวนี้ยิงแล้วสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับมานะครับตัวนี้เบอร์ สี่สิบเอ็ด เอส นะครับ สี่สิบเอ็ด กับ สี่สิบเอ็ด SAL เนี่ยเหมือนกันนะก็คือเติมลูกให้ประมาณนี้เลยให้เกือบเต็มอย่างนี้นะครับลูกเจลนะครับต้องแช่น้ำก่อนนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับอันนี้กระสุนเจลหน้าตาแบบนี้นะครับคือน้องนิ่มบี้แตกได้นะครับบี้แตกได้มีหลายแบบแข็งแบบไม่แข็งนะอันนี้เป็นแบบธรรมดานะหลังจากที่เราแช่เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาเติมใส่ในรูนี้แล้วก็ปิดฝานะครับทีนี้เวลาใช้งานนะครับเราจะทำการใส่เข้าไปใน magazine แบบนี้ดันให้ดังแก๊ก แน่นแล้วนะหลังจากนั้นดึงโหลดลูก หนึ่งถึงสอง วิพอนะครับถ้าเรายิงเลยมันจะยิงไม่ออกนะครับเดี๋ยวลองยิงให้ดูก่อนก็ได้นะครับยิง semi ให้ดูเห็นนะไม่ออกนะครับดึงโหลดลูกก่อน หนึ่งถึงสอง วิฟังเสียงนะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง พอ แค่นี้พอนะครับหลังจากนั้นเรามาปรับเป็นที่โหมด automatic แล้วยิงครับ เห็นไหมออกแล้ว รัวเลยใช้ได้เลยนะครับอ่ะลองปรับเป็นโหมด semi ดู เล็งได้อยู่นะ นี่อันนี้เล็ง A อันนี้เล็ง C นะครับอันนี้เล็งเอ่อ A บน อันนี้เล็ง B บนนะครับคือระยะตรงนี้มันไม่ไกลมากเนาะประมาณสามเมตรนะครับระยะที่เราเห็นในกล้องเนี่ยประมาณสามเมตรแต่ตัวมันอะสามารถยิงได้ไกลมากนะครับประมาณตึกสองชั้นหมายถึงว่าความสูงนะประมาณตึกสองชั้นสบาย หรือถ้าระยะแนวราบแบบเนี้ยถ้าแนวราบแบบเนี้ยก็คือระยะได้อยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เมตรเลยถ้าเอาตามทฤษฎีเนี่ยยี่สิบห้าเมตรเลยนะครับแต่ผมลองใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยสักสิบเมตรถึงยี่สิบเมตรเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะครับถ้าไกลกว่านั้นมันยิงยากและมันเล็งยาก เวลายิงนะครับเห็นไหมผมยิงนานมากเลยแม็กหนึ่งยังไม่หมดเลยนะครับสองร้อยลูกแม็กหนึ่งนะครับของจริงสามสิบเนาะแต่อันนี้สองร้อยนะครับเวลายิงนะยิงเป็นชุด ก็คือยิงทีละประมาณเนี้ยปึ๊บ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 นี่ประมาณนี้อ่ะหมดแล้ว เวลาหมดแล้วอยากให้หมดจริงๆนะหงายปืนขึ้นอย่างนี้แล้วก็ทำการยิง ถึงจะหมดจริงๆนะครับไม่งั้นมันก็จะคาอยู่ในแม็กหน่อยนึงนะครับซึ่งก็ยังคาอยู่นะวิธีการสุดท้ายนี่คือทิ้งลูกให้หมด สลัดออกให้หมดเลย อย่าให้เหลือไว้อย่าให้เหลือไว้นี่หมดแล้วนะครับสลัดออกให้หมดเลยปิดปุ๊บ แล้วเก็บได้นะครับโอเคไหมอย่าไปแบบว่ามีลูกค้างอยู่แล้วเก็บนะลูกมันจะแห้งคาอยู่ในแมกกาซีนนะครับทำให้เวลาใช้ครั้งต่อไปมีปัญหาได้โอเคไหมอ่ะเดี๋ยวไปสรุปกันเลยดีกว่านะครับตัวนี้เป็นไงบ้างเป็นไงกันบ้างครับพาไปยิงแล้วเนาะโอ้ลดเลยนะความแรงใช้ได้ด้วยนะครับผมใช้กระสุนแบบไหนก็ได้เนาะจะเป็นกระสุนเจลแข็งกระสุนเจลแข็งโคตรแข็งพิเศษ ธรรมดาเรืองแสงแล้วแต่เลยนะครับติงนิดนึงนะครับไม่ให้ใช้กระสุนพลาสติกทุกกรณีนะครับจะเป็นกระสุนเซรามิกกระสุนบีบีกันกระสุนอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่กระสุนเจลอะห้ามใช้เด็ดขาดนะครับห้ามเลยนะไม่งั้นเดี๋ยวเฟืองพังนะเพราะว่าขนาดมันไม่เท่ากันแล้วก็เวลาโหลดลูกเนี่ยผมผมเจอลูกค้าหลายคนนะครับที่ประมาณตอนนี้นะเท่าที่เจอเนี่ยประมาณเอ่อยังไม่เยอะมากประมาณ เจ็ดแปด คน <laughs> แต่ว่าก็ถือว่าน้อยนะที่แบบพังมาเพราะว่าใส่ลูกพลาสติกเนี่ยครับคือเลยไม่อยากให้ อย่าเลยขอร้องอย่าไปใส่นะมันปืนเจลก็ใส่กระสุนเจลเถอะนะฮะโอเคไหมส่วนกระสุนเรืองแสงนะครับให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่ามันไม่เรืองแสงนะถ้าคุณเอาลูกเรืองแสงมาใส่ในนี้แล้วยิงเรืองแสงลูกมันไม่ออกเรืองแสงนะครับมันจะต้องมีอุปกรณ์เสริมทำให้ลูกเรืองแสงอีกทีนึงนะครับซึ่งอันนั้นก็แล้วแต่นะครับมีสองวิธีนะก็คือเปลี่ยนปลายกระบอกนะครับเป็นแบบพวกกระบอกไฟเรืองแสงนะครับ แพงหน่อยนะครับ หรือถูกสุดก็เปลี่ยนแมกกาซีน เป็นแมกกาซีนเรืองแสงนะครับ ราคาถูกหน่อย อันนี้คือวิธีที่ถูกที่สุดนะ เออ แต่ก็แพงอยู่ดีแหละ เออ แต่ก็ทำให้มันยิงลูกเรืองแสงได้นะครับ แต่ว่าแม็กจะเป็นสีดำนะครับ ยังไม่มีสีทรายนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ใช้สีทรายอยู่ก็จะรู้สึกแบบ โอ้ทำไมผมเป็นลูกเมียน้อยจังเลยอะไรเงี้ย เหมือนคนถนัดมือซ้ายนึกออกไหมเออ ประมาณนั้นเลยนะครับ แต่ก็ดีกว่าไม่มีแล้วกันเนาะ โอเคนะเราทีนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ